วัวงามนะครับ วัวงามนะครับ คุณหงฟาร์มนะครับ วัวงามนะครับ เอ้ย เบิ่งทางพุ้นนะ
เอาเบิ่งฟาร์มงัวของเฮาเด้อสิ แล้วก็ปูหอยปูเด้อครับ บักหลายเลยครับ งัวหลายบ่หลายครับ เป็นอาหารกิน เป็นหญ้า
เป็นหญ้าปั่นจ้ะ
นับเบิ่งว่ามีจักตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โอ้ หลายตัว 11 12 13 14 15 16 16 ตัวค่ะ หลายปะ นี่แหละคุณหงฟาร์มนี่แหละ มีฟาร์มงัว ฟาร์มงัวของยา หลายเลย
นี่ตัวนี้น่อยน่ารักน่ารัก
อันนั้นคือกองขี้ฝุ่นเป็นเศษ เฮาสิไปใส่นาเลยค่ะ เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ
แม่พาไปเบิ่งอันหน่อไม้
หรือพามาส้มป้าหน่อไม้เฮาด้วยค่ะ ตามมาเลย อันนี้เป็นเศษหญ้าที่เฮาเก็บออก เฮาเอาไว้ใส่นาค่ะ มันก็สิงาม อันนี้ก็หน่อไม้เฮาอยู่สุดสวนค่ะ